เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มะหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวะตา เยปุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสะกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวตา เยปุยเยนะ สันนิปะตตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยามาติ อะถะโข ตาเทวตาเสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัม มิญชิตังวา พาหัง ปัสสาเรยะ ปัสสาริตังวา พาหัง สัมมิญเชยะ เอวเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตราหิตา ภะคะวะโต ปุระตา ปาตุระหังสุ อะถะโข ตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทวตา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ติตาโอเกตาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ มหาสมโย ปวนัสสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหิ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อัฏฐาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทังหังสุง จิตตังอัตตโนออุสุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทรียานิ รักขันติปันทิตาติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปะรีฆัง อินทขีลัง โอหะจะมะเนชา เตจารันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุนันตาสุสุนาคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะ เต ภะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อัตถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มนสิกโรถะภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะ สัลลีนาโลมะหะ สาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมนาวิลา ทิโยปัญจสเตยตวา วะเนกาปิลวัฏฐเว ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอธิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุราหุยานังอมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตมัตถัพพุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัตถสุง อัปเปเกนันตมัตถักขุงทิสาสัทธาพุตาอหังตัญจะสัพพังอภิญญายะ วาวากิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิกีลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวายคาภุมมากาปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมหะอาณาอธิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังชะหะ หัสสาหิมวตายาคานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาหิราติสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะ สหัสสายาคานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตา ยัคขานานาตวันนิโนอิทธิวันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมหะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพีโรราชคหิโกเวลุลลัสสะนิเวสนังพีโยนังสัตสหัสสังยัคขานังปะริปุ ปะยุรุปาสติ กุมพีโรราชคหิโกโสภาคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา อัตตรัตโทปัสสาสติ อันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทานามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชา วิรุลโตตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทานามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ Nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te ca mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi ปัตวหยันตานาคาสุปันนา สรณมะกังสุพุทธังชิตา วชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยาสัสสิโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานเวทาสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสห สตัญจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภริงเสนังราหุคัตตามุปาคมุงสามโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อา โปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวา ยัสสัสสิโน อเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตถวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะ ทุเวยมาตันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาภูปุรากิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาภูปุ ราคิตา นักขัตตานิปุริกิตวาอาภูมันทะพลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทะโทตะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตถวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาภูสหภูเทวาชลมัก ขีสิฆาริวะ หริทกาจโรชาจะอุมมาปุปานิทาสิโน วิรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูอาสวะ เนสิโนทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมหะธามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามา นุสุตมากิทาปัสสุสิกาอาคูอาคูปโนปัสสุสิกา อะทาภูหะหะระโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายสัสสิโน ตะเสเตทัสสทากายา สัพเพมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกาโมภิกขุนางสมิติงวนัง สุกากรุณหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาราคชามิสกา จะยะสัสสิโนทะนะยังหาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ตะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานาอภิกาโมภิกขุนางสมิติงวานังเทมิยาตุสิตายามา กัตถกายะจะยะสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาตะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง สัพเพเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒชาติมัคคีดัง โอคะทินนะมะนาสวัง อัคเคโมฆะปรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมมา สุพรหมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหะ สนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนะ สหัสสะพรัมหมะโลกานัง มะ หาพรัมหมา พิติทติ อุปปันโนชุติมันโตภิสมายกายโย ยะสัสสิโส ทะเส ทะอิสราอาภูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัจฉโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกังหัสสะมันทิยัง เยถะคันทัพ คัณหะทะ บันทัตถะ ราเคะนะ บันทะมัตถุ โว สะมันตา ปะริวาเรถะ มา โว มุญจิตถะ โกจินัง อิติ ตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมาหะจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวัตติ สังคุโธ อะสยังวเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วาวากิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตยิ สัทธา สาวเก สาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปะกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุง สัพเพวิชิตสังคามา พยาตีตาอะยะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ